Killer Pass สวัสดีแฟนบอลคอบอลทุกคนครับ วันนี้พบกับ Killer Pass New จะเป็นการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวสารในวงการลูกหนัง ที่ผมจะนำข้อมูลเนื้อหาที่อัดแน่นมาฝากทุกคนครับ
แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดรอเฮ เอเย่นต์เว็คฮอร์สบินคุยเบซิคตัสปล่อยนักเตะย้าย แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับสอเข้าใกล้ที่จะได้กองหน้าคนใหม่มาร่วมทีมในเดือนมกราคมเข้าไปอีกขั้นแล้วครับ เมื่อล่าสุดครับ สื่อเมืองผู้ดีเผยว่าเอเย่นต์ของวาลเวกฮอร์สเตรียมเดินทางไปที่ตุรกีในวันจันทร์นี้ เพื่อเจรจากับผู้บริหารสโมสรของสังเวียนแข้งโวดาโฟนพาร์คให้ยอมปล่อยหัวหอกดัตช์ย้ายไปร่วมทีมผีแดงอย่างที่นักเตะตั้งใจเอาไว้สำหรับเวกฮอร์สปัจจุบันครับ เจ้าตัวอยู่ในสังกัดของเบิร์นลีย์ทีมในลีกแชมเปี้ยนชิพของประเทศอังกฤษ และถูกเบซิคตัสยืมตัวมาใช้งานจนจบซีซั่น โดยมีออปชั่นซื้อตัวได้ ต่อสถานการณ์ดังกล่าวครับ ส่งผลให้เกิดความซับซ้อน หลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกแฉว่าจ้องฉุดวาลเวกฮอร์สมาเสริมทัพ ขณะที่ตัวนักเตะใจลอยไปที่โอลด์แทฟฟอร์ดแล้ว แม้ว่าเขาจะมีสัญญากับทีมดังของลีกเติร์กจนจบซีซั่นครับ โดยสื่อคาดว่าไม่น่าจะมีเงื่อนไขยกเลิกสัญญากลางคันได้ แต่ด้วยเหตุนี้ครับ เอเย่นต์ของเวกฮอร์สจึงจำเป็นต้องเดินทางไปพูดคุยกับผู้บริหารของเบซิคตัสให้ยอมยกเลิกสัญญายืมตัว ขณะที่ผีแดงครับ ตกเป็นข่าวว่าเริ่มทาบทามไปหาเบิร์นลี่แล้วเช่นกัน เพื่อหวังดึงตัวหัวหอกร่างโย่งมาจากสโมสรในลีกเติร์กภายในเดือนนี้เลย หลังจากผู้อำนวยการของเบซิคตัสระบุว่าหากจะมีการย้ายทีมของพ่อค้าแข้งชาวเมืองกังหันลม จะต้องมีการเจรจากันของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องให้ลุล่วงซะก่อน โดยเบซิคตัสครับ จะได้ส่วนแบ่งค่ายืมตัวนักเตะด้วยเช่นกัน ตามที่สัญญาผูกมัดกันอยู่ ยิ่งไปกว่านั้นครับ Express สื่อกีฬาได้เสริมอีกว่าเวกฮอร์สเริ่มติดตาม ไอ จี ของผีแดงแล้วตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมา ซึ่งส่งผลให้มีแนวโน้มมากขึ้นว่า เขาน่าจะได้ย้ายสู่โรงละครแห่งความฝัน ขณะที่เซนอนกุเนสกุนซือทีมเบซิคตัสประกาศว่าจะขอสู้อย่างเต็มที่เพื่อรั้งตัวนักเตะให้อยู่กับทีมต่อไปให้ได้ ก่อนจากกันขอขอบคุณครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หากรับชมและถูกใจ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์หรือข่าวสารในโลกกีฬาฟุตบอล ที่ Killer Pass จะนำมาเสิร์ฟทุกคนครับ และเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ ให้ Killer Pass เป็นเพื่อนคอบอลของทุกคน Killer Pass ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ